เด็กส่วนหนึ่งหลังจากที่จบในระดับภาคบังคับไปเนี่ย บางทีการทำงานเนี่ยไม่รองรับ ฐานะของผู้ปกครองหรือว่ารายได้ต่อครัวเรือนเป็นครอบครัวหรือนักเรียนที่ยากจนครับ คนเรามันเก่งไม่เหมือนกัน บางทีการเรียนรู้เนี่ยมันเห็นผลช้าไม่สามารถที่จะนำออกมาเป็นรูปธรรมได้ แต่ทุกคนมีดี ผมไปศึกษาดูงาน เราต้องไปเรียนรู้ที่โรงเรียนบ้านป่าดาว อันนี้คือจะเป็นการเรียนรู้โดยตรงว่าที่ Starfish เขามี Maker Space 5 ห้องเรียนเนี่ยนะครับผมก็ว่ามันเจ๋งนะ มันเข้าท่านะ หลังจากประชุมกันเสร็จเราก็ได้ School Concept ว่า One Product One Classroom คุณครูก็ต่างที่จะต้องวางแผน PDCA ร่วมกัน
ต้องวิเคราะห์จากบริบทพื้นฐานของบ้านเวียงแหงหรือว่าทางอำเภอของเราบูรณาการกับอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ทางวัฒนธรรมต้องมีปฏิสัมพันธ์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นรู้มากยิ่งขึ้นไม่ใช่แค่ในห้องเรียน
ลักษณะของ PBL หรือโครงงานก็ดีเนี่ยโดยเริ่มจากง่ายไปหายาก
เราปรับพฤติกรรมในด้านการสอนทำให้นักเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้น มีกระบวนการที่เรียนรู้ร่วมกันคุณครูเป็นเพียงแค่โค้ชในการแนะนำ
โดยมีผลิตภัณฑ์เป็นของแต่ระดับชั้น
ดูสิครับว่าแพคเกจจิ้งเป็นยังไง ส่วนผสม การแต่งกาย การนำเสนอ โดยเด็กเป็นผู้นำเสนอเนี่ย เด็กเขาได้เรียนรู้แบบ Active Learning โดยการลงมือทำเป็นจินตนาการของเด็กเปิดโอกาสให้เด็กได้คิดเรียนรู้ในการต่อยอดผลิตภัณฑ์แล้วก็พัฒนาแพคเกจจิ้งของเขาไปเรื่อยๆเนี่ยมันต้องเกิดการเรียนรู้ตรงนี้ ถ้าชอบถนัดด้านไหนเอาตามความรู้ความสามารถของแต่ละบุคคลเลย เพราะฉะนั้นจะเป็นโรงเรียนแห่งรอยยิ้มและโรงเรียนแห่งความสุข เรามองเห็นโอกาสว่าเด็กทุกคนเนี่ยแต่ละคนเขามีดี เขามีความสามารถเฉพาะตัวของเขา เขามีความชอบเฉพาะบุคคลของเขา เพราะฉะนั้นโอกาสตรงนี้แหละครับที่ทำให้พวกเรามองว่านอกเหนือจากการเรียนรู้ทฤษฎีในห้องเรียนเนี่ยน่าจะสู่กระบวนการลงมือปฏิบัติก็คือเรื่องของการเรียนรู้แบบ Active Learning นั่นเอง การเข้าร่วมของกสศเนี่ยมันทำให้เกิดนวัตกรรมในการเรียนรู้ในเรื่องของ STEAM Design Process
นำกระบวนการ STEAM Design Process เนี่ยมาบูรณาการในรายวิชาก็ได้พัฒนาเขาทุกๆคนเราได้รับทุนจากกสศเข้ามาค่ะทำให้เราได้มาสร้างห้อง maker ค่ะ อย่างเช่นชั้นป .1 การทำข้าวแตนนะคะป .2 ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ยากันยุงป .3 ก็จะเป็นน้ำพริกคั่วทรายเสน่ห์แห่งเวียงแหงค่ะป .4 จะเป็นชาใบหม่อนป .5 จะเป็นน้ำสมุนไพรแล้วก็สบู่สมุนไพรค่ะ และป .6 นะคะก็จะเป็นแคบหมูค่ะ แล้วก็การทำขนมต่างๆค่ะ
สนุกค่ะ เพราะว่า เราได้ลองไปขายด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็ ภูมิใจค่ะ เพราะว่า เราก็ช่วยกันทำกับเพื่อนๆค่ะ
เครือข่ายของ Starfish แล้วก็ในส่วนของกสศมาดูมาให้ความรู้ส่งเสริมการนิเทศแนะนำการจัดห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้เราเวิร์กช็อปกันแทบจะทุกสัปดาห์
การทำงานของครูก็จะเป็นระบบมากขึ้นนะคะ ครูก็จะได้วางแผนว่าเราจะทำยังไงจะพัฒนาเด็กยังไงจะพัฒนาโรงเรียนยังไง
ในส่วนของการใช้เทคโนโลยีเนี่ยเราศึกษาในส่วนของ Starfish Lab ก็ให้เขาดูจากคลิปจากวิดีโอคุณครูก็โหลดมาไว้ประชุมผ่านซูมบ้างมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันประชุม PLC ออนไลน์ในส่วนของ TSQP เนี่ยพอมี PLC เมื่อไหร่เนี่ยก็จะเกิดการเรียนรู้ครูบาอาจารย์เรา active ในการทำงานมากขึ้น
ท้าทายกับการเรียนการสอนแบบแนวใหม่ค่ะก็คือคุณครูไม่หยุดนิ่งที่โต๊ะทำงานไม่สอนเพียงหน้ากระดานอย่างเดียวนำนักเรียนไปเรียนรู้นอกสถานที่ไปเรียนรู้กับปราชญ์ชาวบ้านนักเรียนได้อะไรมากยิ่งขึ้นกับการทำกิจกรรมเหล่านี้
หลังจากที่การทำงานของเราเนี่ยนะฮะ1 ปีผ่านไปเราได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มันทำให้มองเห็นปลายทางที่มันค่อนข้างจะชัดเจนขึ้น ผมมีประธานที่ปรึกษาของโรงเรียนแล้วก็คณะกรรมการโรงเรียนเนี่ยที่เข้มแข็งมากส่วนใหญ่จะเป็นศิษย์เก่าที่นี่และก็เป็นผู้ปกครองเห็นความสำคัญแล้วก็มาร่วมด้วยช่วยกัน
ป่าชาวบ้านก็มามีส่วนร่วมในการให้ความรู้พื้นฐานพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันการเรียนรู้กับป่าชาวบ้านทำให้เขามีความคิดสร้างสรรค์
STEAM Design Process ผมว่ามันทันสมัยแล้วก็ยังใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยมันเป็นนวัตกรรมในการเรียนรู้การตั้งคำถามการสร้างจินตนาการให้มันเกิดการวางแผนร่วมกันการ create งานการลงมือปฏิบัติแล้วก็ในเรื่องของการสะท้อนคิดเป็นการ reflect ในกิจกรรมนั้นๆเนี่ยผมว่ามัน work ดีเด็กเขาได้คิดเด็กเขาได้ลงมือทำเพราะฉะนั้นความรู้ตรงนี้ต่างหากแหละครับที่จะติดตัวเขาไป ตลอดไม่ใช่เป็นความจำที่เกิดจากการเรียนจากหนังสือหรือตำราเกิดเป็นชิ้นงานเป็นผลงานนักเรียนขึ้นมาทำให้ผู้ปกครองเห็นบุตรหลานว่าในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละเดือนเนี่ยมันเกิดการพัฒนาแล้วก็เกิดการเรียนรู้อะไรไปบ้าง หลังจากที่เราเข้าร่วมโครงการกสศมาเข้าปีที่2แล้วนะเราก็พอจะรู้เข็มทิศหรือรู้แนวทางของเราได้ว่านักเรียนเพิ่มขึ้นทุกปีเนี่ยเป็นเพราะอะไรก็เป็นเพราะสิ่งที่เราทำงานโดยมีพี่เลี้ยงก็คือกสศก็เป็นเรื่องที่เด็กได้ชื่นชอบเริ่มมีความสุข มีความสนุกกับการเรียนรู้ที่นี่ทำให้ผู้ปกครองมั่นใจขึ้น
ดีค่ะ ได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมมากมายเลยค่ะ ครูก็ช่วยแนะนำค่ะ การเรียนรู้ก็มากขึ้นค่ะ ได้ด้านอาชีพเพิ่มขึ้น ได้รายได้ในระหว่างเรียนด้วยค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ช่วยมาสอนพวกเรานะครับ ดีกว่าที่ว่ามีความสุขได้ทดลองทำอาชีพได้หลายอย่างเลยครับ ต่อยอดในอนาคตครับ
ต้องขอขอบคุณโครงการกสศนะคะ ร่วมกับ Starfish ด้วยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้คณะครูมาเรียนรู้ แล้วก็นักเรียนมาเรียนรู้ด้วยร่วมกันค่ะ